เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้า ดูรถด้านขวาด้วยนะ
จ้ะ
ให้สัญญาณไฟไว้เลย แต่ดูก่อนว่าไปได้ไหมด้วยเด้อ ถ้ายังไม่ได้ก็ชะลอรถตัวเองลงด้วย เดี๋ยวมันจะยูเทิร์นไม่ได้ มือใหม่ฟังไว้นะครับ ฟังไว้อะไรที่มันฟังดูเหมือนง่ายๆ แต่เราก็ต้องฝึกกันมาก่อนแล้วนะครับ ถ้ามั่นใจก็ส่งคันเร่งเปลี่ยนเลนเลยนะ
เยี่ยมเลย
ขยับไปทีละนิดเรื่อยๆ ดีครับ เร่งขึ้นอีก ปรับให้มันตรง ที่นี่คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ผู้เรียนเราก็อยู่อำเภอเชียงขวัญ
เชียงขวัญ
นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็ฝึกมาหลายรูปแบบ ทั้งในเมืองทั้งอะไรทักษะพื้นฐานนะครับ เทปนี้ไม่ใช่เทปแรกนะครับ เป็นเทปที่ประมาณเกือบ 1,200แล้วนะครับ รวมๆกับคนนี้ก็ประมาณ1,000กว่านะครับ ก็ให้ไปติดตามนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ นี่เป็นการฝึกยูเทิร์นนะครับ ซึ่งเป็นการสอนให้ใน ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งของการสอน เพราะว่าถ้าไม่สอนให้ยูเทิร์นจริงๆ ก็จะทำไม่ได้นะครับใจเย็นๆเด้อ
จ้ะ
เว้นระยะห่างจากรถคันข้างๆไว้ ให้เขาเลี้ยวก่อน ตรงนี้ให้ดูให้ชัวร์นะครับ เวลาไปให้รับผิดชอบตัวเอง อย่าเพิ่งนะรถมันเร็วมากเพราะเส้นนี้มันวิ่งเป็นร้อยกัน ดูป้ายแดงนะครับ วิ่งไม่เบรกเลยนะครับ ดูมันวิ่งแรงมากเลยนะ ดูสังเกตดู น่าจะ120ขึ้น ระวังรถข้างๆด้วยนะ ตอนนี้เราต้องดูรอบข้างนะครับ รวมทั้งข้างหลังด้วย ข้างหลังก็มีมาหนึ่งคัน เวลาไปรับผิดชอบตัวเองในการหมุนพวงมาลัยนะเตรียมตัว ไปส่งคันเร่งนิดนึง ไม่ต้องมาก นิดนึง เร่งไว้นิดนึงให้มันขยับ ถูกต้อง คืน เร่งอีกนิดนึง ดีมากๆ โอ้ แจมแจม
อืม
ไป
เย
โอเค
้
ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวตรงไหนพี่
เดี๋ยวไปเรื่อยๆจะมีป้ายเหลืองเห็นไหม ป้ายเหลืองบอกทางโน่นโน่น
ไอ้เหลืองเหลือง
นั่นแหละคือทางแยกที่จะเข้า นี่เป็นพื้นฐานนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ยูเทิร์นบนถนนใหญ่นะครับผม ของ ชื่อเล่นว่างใดก็เริ่มซื้ออีกแล้ว
ซื้อเปียจ้ะ
ของเปียนะครับ
เรียบมึงนี่ป่ะจ้ะ
ครับผมเพื่อมีป้ายเขาดำๆมาแล้ว
แม่นบ่
ดูรถด้วยนะ มันจะมีป้ายบอกทางสำนักงานขนส่งอยู่ เปิดไฟได้แล้ว แล้วก็ชะลอช้าๆ
นี่บ่
ฮะ นี่เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูในสถานที่สอบของจริงนะครับ ปล่อยไหลไปให้มันไปได้เรื่อยๆ ไปไปปล่อยไปพวงมาลัยก็หมุน ไม่ต้องหมุนมากและยังไม่ต้องเร่งนะ
จ้ะ
คืนพวงมาลัยก่อน ดี ต้องจำตรงจุดนี้นิดนึงเด้ออย่ามั่นใจจนเกินไปเด้อ
จ้ะ เพื่อมีรถสวนบ่
ให้รู้พื้นฐานว่าอย่าไปเร่งมากจนเกินไป
จ้ะ เข้าประตู
ตรงไปเรื่อยๆตามถนน ถนนก็คดเคี้ยวนะครับ ด้านหน้าดูตามเขาเรียกว่าป้ายบอกทางได้ความเร็วประมาณไหน ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง
25
ไปเรื่อยเวลาเลี้ยวก็เช่นเดิมอยู่ในเลนตัวเองซ้ายไม่เกินขาวขวาไม่เกิน
เหลือง
เส้นปะเส้นทึบนะครับ ปล่อยไหลบังคับมาตามเส้นขาวด้านซ้าย ดึงมาดึงมาดึงมาอีก แล้วก็เตรียมคืน อย่าเพิ่งไปเร่งมากนะ เร่งไว้นิดนึง เพราะว่าจังหวะมันต้องมีจังหวะไปได้ด้วยเด้
จ้ะ
ถ้าช้าจนเกินไปรถมันก็จะไม่ไปไม่มีแรงเสร็จแล้วการไปเร่งจะทำให้ตัวเองกดดันตัวเองเพราะว่ามีรถมาอะไรอีกหลาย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 แบบ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ยังสบายดีอยู่เนาะ
ยังสบายดีอยู่
โอเค อย่าเกินเส้นเหลือง
จ้ะ
เบรกมากเกินไปมันจะไม่มีแรง
จ้ะ
เกินพวงมาลัยอย่าเพิ่งไปเร่งนะ เวลาเร่งก็สะกิดเบาๆ ตั้งตรงพวงมาลัยด้วยสังเกตที่มือตัวเองก่อน
นี่ป่ะจ้ะ
นั่นเห็นปะมันจะแสดงอาการเห็นไหมเปิดไฟเลี้ยว เบรกด้วยนะ ตรงไปนู่น <coughs> ทางตรงเด้อ
ตรงนี้
อย่าเพิ่งไปเร่งเด้อหลอนเด้อ
จ้ะ
แม้แต่ว่าเป็นที่กว้างก็ยังเชื่อใจไม่ได้ต้องจำตรงนี้นิดนึงเด้อ
จ้ะ
ให้เราผิดชอบเรื่องเลี้ยวให้ได้ก่อนที่เราจะเร่งไม่ว่าใครจะแสดงอาการอะไรกับเราก็แล้วแต่
จ้ะตรงไหนพี่
ตรงไปก่อน เนี่ยจอดตรงคนนั่งก็ได้จอดตรงคนนั่ง เอียงซ้ายมาจอดอย่าตกลงรางแล้วล่ะ ตั้งหน้าตรง ซ้ายตั้งหน้าตรงเข้าไปตรงมี โอเคครับ ตรงนั้นที่เขากำลังขับนั้นคือรถเช่าในสนามสอบมีคันเดียว
อ๋อ
จังหวัดร้อยเอ็ดใครไม่มีรถเนี่ยก็จะมีรถเช่าให้ด้วย อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบวิธีการสอนท่านสามารถโทรเข้ามาที่ 0883350072 เดี๋ยวเราจะดับเครื่องยนต์นะครับปลดล็อกเบรกเอาเบรกมือลงเอาเบรกมือขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ
โอเค
เดี๋ยวลองไปดูว่ายังไงบ้าง นี่เป็นสนามสอบจริงนะครับ ซึ่งผมก็มาอธิบายให้ฟังแค่นั้น เพราะว่าเป็นพื้นที่ของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนของเราจะมาสอบเองนะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปเรามาดูว่าจะสอบได้ตอนไหนนะครับ เพราะว่าไม่สามารถซ้อมได้บางจังหวัดนะครับ ไม่ซ้อม เขาไม่ให้ซ้อมเลยนะครับ
ไม่ซ้อม
อันนี้คือกำลังสอบจริงเลยนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูด้วยนะครับ สังเกตได้เขาขับเร็วมากนะ เห็นไหม ดูนะ
เก่งแล้วนะ
ก็เช่ารถต้องเก่งอยู่แล้ว มันไม่ใช่รถตัวเอง มันต้องขับได้ คนน่ะ เร่งคันเร่งใส่พร้อม เออ
อันนี้ตรงกันมาจาก
แม่น เดินทำดูเขานะ ดูเขา โอ้ย ว่าพ่อใหญ่สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย ว่ะ สุดยอด สุดยอด
เนี่ย
ประสบการณ์สูงนะครับ เราอย่าเลียนแบบนะ เราทำในสิ่งที่เราทำได้ก็พอเด้อ
จ้ะ
เออ
พ่อใหญ่